Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาทำเป็น quest นะครับผม quest ลับหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือการแก้ puzzle แล้วก็ลงไปในดันใต้น้ำตรงนี้นะครับ พิกัดของมันก็คือจะอยู่ใต้บอสไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับ เป็นแอ่งน้ำตรงกลางนะครับ ก็คือจะเป็นการแก้ puzzle แล้วก็ลงไปเก็บของข้างล่างนะครับ มีกล่องอยู่ประมาณ สามสี่ กล่องมั้งครับ ผมเอา ไอ ดี หลักไปทำมา ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนั้นนะครับ วิธีการจะมาจุดนี้นะครับ ผมอย่างแรกเลยก็ต้องไปทำ quest การเปิดบอสเจ้าไฟฟ้าตัวใหม่ตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ teleport มาเสานี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ teleport มาเสาที่มาตีบอสไฟฟ้านี่แหละ แล้วก็กระโดดลงไปเลยนะครับผม นี่มันก็จะมาถึงแอ่งน้ำตรงกลางเลยคล้ายๆปล่องภูเขาไฟนะครับ เมื่อเราล่อนลงมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเป็นลานแผ่นหินนะครับ การแก้ puzzle อยู่รอบๆปล่องภูเขาไฟตรงนี้เลย นี่นะครับ อยู่ตรงนั้นจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ หลักการแก้เลยมันก็จะมีคำใบ้นะครับ ผมอยู่ในแผ่นหิน ซึ่งผมอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเริ่มแก้กันเลยดีกว่านะครับ จุดแรกก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่ เข้าชนประตูไปเลยครับ มันก็จะพามาตรงลานคำใบ้ลานแรกนะครับผมให้เราสังเกตเป็นลักษณะพื้นที่มันมีแสงกับโคมไฟนะครับ นี่ผมก็สลับมาโปรแกรมท่าไม้ตายของผมนะครับ ที่ใช้อธิบายอะไรต่างๆนะครับ ก็ลากจดไว้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมวาดจดไว้ก็คือเป็นลักษณะสามช่อง ช่องตรงกลางเป็นแสงสว่างนะครับ แล้วก็มีเป็นโคมไฟนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จดไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ชนกลับไปเลยนะครับผม แล้วก็วิ่งมาอันนี้นะครับ เข้ากลับเข้าไปชนเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับหลังโขดหินตรงนี้นะครับที่เรามาถึงก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับก็ให้เราจำไว้นะครับแคปรูปไว้หรือว่าวาดจดไว้ก็ได้นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเอามาต่อกับอันเดิมแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีสองช่องนะครับแล้วก็มีโคมไฟนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับก็คือจดไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ
なんなん
หลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาทางนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสี่ช่องที่เหลือนะครับก็เอาไปประกอบกับรูปเดิมนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ใส่เทสีไปแบบนี้นะครับก็คือสี่ช่องนี้เนาะแล้วก็วางโคมไฟไว้ด้วยประมาณนี้นะครับก็คือประมาณนี้เนาะ
金魚飼ったことある。おとなしゅうて
หลังจากนั้นก็กลับไปที่แผ่นหลักเลยนะครับ
めっちゃ可愛いんやで。
เมื่อมาถึงแผ่นหลักแล้วนะครับเราก็กลับไปดูรูปที่เราวาดเก็บไว้นะครับ มันก็คือประมาณนี้มีโคมไฟอยู่สามมุมนะครับ ก็คือสามมุมแบบนี้เลยนะครับที่เราจดมานะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีแผ่นที่เหยียบไปแล้วก็คือเป็นรูปตามนี้นะครับแล้วก็มันจะมีช่องที่เรายังไม่ได้เหยียบนะครับอีกสี่ช่องเพราะฉะนั้นแผ่นนี้เนี่ยให้เราไปเหยียบช่องที่มันยังไม่ได้เหยียบให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับผม ก็คือตรงรูนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ นี่เห็นไหม เมื่อแก้เสร็จแล้วก็จะได้กล่องมาหลังจากนั้นก็กลไกตัวนี้มันก็จะเปิดนะครับให้เรากดได้เลยนะครับผม มันจะเป็นการลดน้ำตรงกลางนะครับผมเราก็สามารถลงไปได้แล้วนะครับ ก็มี monster เฝ้าปากรูอยู่นะครับก็กำจัดให้หมดนะครับผม เมื่อกำจัดเสร็จหมดแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับผม
飛ぶで。
ก็หามุมก่อนนะครับ ล่อนลงมานะครับให้เล็งตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ที่มันมีเป็นดินปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำลายดินไปนะครับ ก็จะมีเม็ดถวายเสาอยู่นี้หนึ่งเม็ดนะครับ หลังจากนั้นก็ไปต่อตรงกล่องตรงนั้นเลยนะครับ มันมี monster เฝ้ากลไกอยู่และกล่องอยู่นะครับก็กำจัดนะครับผม
雨描きがたし歌よに。
เมื่อกำจัดเสร็จหมดแล้วก็เก็บกล่องนะครับแล้วเราก็จะสามารถกดกลไกตรงนี้เพื่อลดระดับน้ำลงไปต่อได้นะครับก็กดเริ่มแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับ
花火の材料はあらへんかな。
นี่นะครับให้เรากระโดดลงมาตรงต้นอิเล็กโตแกรมตรงนี้นะครับก็กดรับก่อนนะครับเพื่อพุ่งขึ้นไปเอาเม็ดถวายเสานะครับเม็ดตรงกลางที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ แล้วกลับลงไปที่เดิมก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเคลียร์ดันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ลงไปต่อได้เลยนะครับผม ลงมาถึงห้องล่างสุดนะครับมันจะมีน้ำตรงกลางตรงนี้เป็นที่ไปต่อนะครับแล้วก็มีซีรีส์ให้เราตามไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้นำทางหลักในดันนี้นะครับผม แล้วก็มีกลไกการสลับสีมันจะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไปแวะเอากล่องก่อนนะครับผม
花火の材料はあらへんかな。
โอเคนะครับทีนี้เราก็ตามเจ้าซีรีส์เข้าไปนะครับซึ่งกลไกการกดสีนะครับผมก็คือกลไกเนี่ยมันจะมีสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับวิธีการกดก็คือกดเริ่มเนี่ยมันจะเป็นการสลับนะครับประตูในนี้ทั้งหมดมันจะมีสามสีซึ่งถ้าเรากดสีแดงมันจะสลับการปิดเปิดระหว่างประตูนะครับอย่างเช่นประตูนี้เนี่ยถ้าเรากดอีกทีนึง นี่ครับมันจะปิดนะครับส่วนสีแดงอื่นๆข้างในทุกประตูทุกประตูเลยนะครับในด้านนี้เนี่ยมันจะเปิดแทนถ้ามันปิดอยู่มันจะเปิดถ้ามันเปิดอยู่แล้วกดอีกทีมันก็จะปิดนะครับคือมันเป็นการสลับประตูกันนะครับเนี่ย กดอีกทีปิด กดอีกทีเปิดนะครับซึ่งมันจะสลับกับประตูอื่นๆด้วยนะครับก็คือมันเป็นกลไกหลักในการผ่าน puzzle ในด้านนี้นะครับก็กดเปิดไปนะครับแล้วเดินเข้านะครับผม
行くで。
ชนซีรีส์ให้มันตามขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมีประตูสีเหลืองอย่างที่ผมบอกนะครับ กดให้เปิดนะครับเข้ามาแล้วก็กดสีแดงตรงนี้นะครับผมหนึ่งทีนะครับหนึ่งทีนะหนึ่งทีนะครับออกมาแล้วก็กดอีกทีอันนี้มันก็จะปิดเห็นไหม แล้วก็อันข้างบนมันก็จะเปิดแทนนะครับมันจะเป็นการสลับไปมาแบบนี้เนาะน่าจะพอเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับผม
花火見いひん？
ก็ตามเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่พาตัวแรกมาส่งเสร็จก็ได้อีกหนึ่งกล่องนะครับทีนี้ก็ตามตัวต่อไปเลยนะครับ
花火の材料はあらへんかな。火の用心。行くで。
มาถึงตรงนี้นะครับเราชนซีรีส์ตัวนี้เนี่ยให้เข้าไปข้างในก่อนนะครับหลังจากนั้น วิ่งอ้อมไปดูข้างบนก่อนนะครับ นี่นะครับวิ่งอ้อมขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็มาเข้ารูตรงนี้นะครับ ลงมา แล้วก็ให้ซีรีส์ตัวนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะก็คือพามันขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
雨描きがたし。
เมื่อพาขึ้นไปแล้วเราก็กระโดดตามขึ้นไปนะครับ
うん。それ。はあ。
หลังจากเราพาซีรีส์ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมก็ให้แตะสีแดงตรงนี้หนึ่งทีนะครับ
え
ซึ่งมันจะเป็นการสลับสวิตช์ประตูตรงนี้นะครับเราจะกลับไปไม่ได้แต่ว่ามันจะไปเปิดประตูตรงนี้แทนนะครับแล้วก็มันจะเปิดรูตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรากลับลงรูตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็มากดสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่
行くで。
แล้วก็ปีนกลับขึ้นไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นการเปิดทางตรงนี้ไปต่อนะครับผม
中身は何やろな。
หลังจากได้อีกกล่องนึงนั้นนะครับก็พาซีรีส์ตัวใหม่มาต่อเลยนะครับผมโอเคนะครับเมื่อมาถึงห้องตรงนี้แล้วเนี่ยซีรีส์มันจะเข้าไปประตูสีฟ้านะครับผม ให้เราวิ่งมาทางนี้ก่อนนะครับ มี monster ก็กำจัดไปนะครับผม จนมาถึงห้องสีแดงตรงนี้นะครับผม
気ぃつけるで。やっ。
ให้เรากดใช้งานสีแดงตรงนี้หนึ่งทีนะครับหนึ่งทีนะ แบบนี้นะครับ
えい。
หลังจากนั้นวิ่งกลับลงไปนะครับผม
ほな。
นี่มันจะเป็นการกั้นทางกลับของเราที่เราวิ่งมาเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่ามันจะเปิดรูตรงนี้แทนนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้ก็ให้แตะสีฟ้าตรงนี้หนึ่งทีครับแตะเสร็จแล้วให้วิ่งกลับไปทางเดิมนะครับที่เราลงมาเมื่อสักครู่นะครับผม นี่นะครับมันจะเป็นการเปิดประตูเข้ามาตรงประตูสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการเปิดประตูห้องสีฟ้าตรงนี้ใช่ไหมที่เราไปกลับไปกดเม็ดสีฟ้ามาเมื่อสักครู่นะครับทีนี้เข้ามาแล้วก็ให้กด เม็ดสีเหลืองตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับผมหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็วิ่งกลับออกไปทางเดิมนะครับ ทางนี้นะครับทางห้องที่เรามากดเม็ดสีฟ้าเมื่อสักครู่นะครับให้เดินกลับมาเฉยๆนะอย่ากดอะไรนะครับ นี่ ออกมาทางนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดประตูสีฟ้าใหญ่เมื่อสักครู่แล้วนะครับที่เราพาซีรีส์มาเนาะ เมื่อมาถึงห้องนี้นะครับเราก็จะได้กล่อง luxury หนึ่งกล่องนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มีเม็ดถวายเสาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมหนึ่งเม็ด เก็บด้วยนะครับหลังจากนั้นก็พาซีรีส์ไปต่อเลยนะครับผมแล้วก็กดเปิดใช้งานกลไกตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นการลดระดับน้ำห้องสุดท้ายนะครับผม เราก็ตามซีรีส์ตัวนี้ลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเคลียร์ puzzle ในดันตรงนี้นะครับ ผมก็เก็บกล่องทั้งหมดได้เลยนะครับ
なんやろな。
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเคลียร์ดันใต้บอสไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับผม